กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุครับเอฟ ซี มาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ พระอาจารย์เตี้ยนี่แม่นครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าแสนแตกครับ เอฟ ซี งวดนี้สิให้รวยอีกว่าสันครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเสือใหญ่กุมารดำครับ เอฟ ซี เคยบอก เอฟ ซี บอกซอยเหลือชาวบ้านซอยเหลือชาวบ้านนี่คือสิบหกล้านมาแล้วครับมื้อนี้บ่พลาดครับบ่าวแอมบ่ทงได้เก็บดอกไม้มาถวายอาจารย์เตี้ยครับสาธุ สาธุให้อาจารย์เตี้ย ใส่จิตครับ เอิ้นกุมาร ดำครับ มาบอกเลขเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เด็ดเด็ดจ้าจ้าจังจังๆงวดวันที่สองนี่สิเป็นจังใดครับตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผม นิมนต์พระอาจารย์เตี้ยซอยเหลือลูกศิษย์ลูกหาหนะครับ
เอาเอา
อ่ะเอาเริ่มเลยบ่ครับ
เริ่มเลย
อ่ะครับขออนุญาตบ่ใส่เสียงเนาะครับเนาะ หนึ่งสองสามครับผมกำลังรับตาครับ ได้แล้วบ่ครับอาจารย์
เจ็ด เนี่ยศูนย์เจ็ดหก
อิหยังกว่าครับอาจารย์
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก สองตัวครับอาจารย์
สองตัวศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดโอ้ตัดเลนบ่ครับอาจารย์
บอกมันเขียนมาให้ตัวนี้
เขียนมาให้ซ้ำนี่ วงกลมให้อยู่บ่ครับอาจารย์
วงกลมให้
วงกลมตัวใดครับนี่
วงกลมทั้งสองตัว
ทั้งสองเลย ศูนย์เจ็ดหกกับศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
เสือใหญ่กุมารดำกุมารขาวมาบ่ครับ
บ่มาบ่มามาแต่เดียว
มาแต่บักเดียว มาบักเดียวครับ เอฟ ซี บักเสือใหญ่นี่นะครับบอกแม่น เอฟ ซี เนาะ รวยมาหลายแล้วครับท่านผู้ชมงวดวันที่สองนี่ก็ให้รวยอีกครับ
นี่ละมันบอกก็นี่ละ
ครับ
มัน
เอาลองเบิ่งครับพระอาจารย์เตี้ย
มันเขียน
เดี๋ยวทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
นี่ละ มันมีเท่านี้ละมันบอกให้เท่านี้ละ
บอกให้ตอนนี้มั่นใจเลย
มั่นใจมัน ว่ามั่นใจจักสิมั่นใจ นี่ละมันให้มาแค่นี้ละ
ให้แค่นี้
อืม
ครับครับครับอุสาธุสาธุกราบลาครับพระอาจารย์เตี้ย
อ่
กราบลาค่
กราบลาครับ
าเจริญ
ะพระอาจารย์
ส
พร
เตี้ยกรา
าธุ
อ้าว
บลาค่
สาธุสาธุครับ
เจริญพรเจริญพร
ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
เออ
นี่นะคะธรรมชมเลขของพระอาจารย์เตี้ยค่ะธรรมชม งวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะกุมารดำมาบอกเลขเจ็ดเก้างวดก่อนงวดนี้กุมารดำมาบอกศูนย์เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะธรรมชมศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดแล้วก็คลิปแรกที่ติดตามพระอาจารย์เตี้ย ผีตายโหงมาบอกสามศูนย์เก้าเจ็ดสี่สามศูนย์เก้าเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพระอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยค่ะใจอย่าพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ